ลองคิดดูถ้า Subaru BRZ มีสีม่วงจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย ไม่ต้องคิดมาก เพราะคราวนี้ Subaru ก็ได้ออกรุ่น STI Sport Purple Edition มาดูกันว่ามันต่างกับรุ่นเดิมตรงไหน แน่นอนว่าก็ต้องมาพร้อมกับโทนสีม่วงใหม่อย่าง Galaxy Purple Pearl แน่นอนว่าโลโก้ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับการพ่นสีเข้มในชื่อ High Lester เช่นเดียวกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ที่จะมีการแทรกคาลิเปอร์เบรกสีเหลืองทอง และอัปเกรดเบรกใหม่เป็นของ Brembo ขนาด 17 นิ้ว เข้ามาที่ภายในจะเห็นว่าตะเข็บทั้งหมดก็จะมีการตกแต่งด้วยสีเงิน ทั้งบนพวงมาลัย หัวเกียร์ รวมไปถึงเบรกมือ ส่วนเบาะนั่งจะมาเป็นแบบหนังสลับผ้า ultra suede สีดำตัดสีเทา พร้อมแผงประตูก็จะทำในลักษณะเดียวกัน แล้วก็จะมีการหุ้มด้วยผ้าบลินนับ เหมือนกับแผงแดชบอร์ดส่วนบนเลย ส่วนขุมพลังนั้นยังคงเป็นเครื่อง 2.4 ลิตร D4S เหมือนเดิม กำลังอยู่ที่ 235 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์ธรรมดา และเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้น สำหรับราคาจำหน่ายก็จะมีดังต่อไปนี้ แน่นอนว่าพื้นฐานก็ต้องเป็นรุ่น STI Sport เช่นเคย จำกัดการทำตลาดเพียงแค่ 200 คันเท่านั้น และถ้าเกิดใครสนใจและอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็ไปจองได้ที่โชว์รูมซูบารุทั่วประเทศ